อร่อย Dalgona coffee ว้าวมากครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับทุกคน เริ่มต้นจาก เตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ วันนี้มานั่งทำใต้บันได ลมพัดเย็นๆนะครับ ขาดไม่ได้เลยคือกาแฟนะครับ น้ำเปล่านะครับ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะครับ สายหวานต้องพลาดไม่ได้เนาะ แล้วก็นี่ครับอุปกรณ์สำคัญของเราขวดเปล่านะครับ อันเนี้ยที่ผมวางข้างบนเป็นตัวบีบ วิปครีมนะครับ เอามาใส่ให้มันใส่ง่ายขึ้นไม่ให้หกนะครับ สูตรของตัวนี้คือ 333 นะครับ เริ่มจากใส่กาแฟไป 3 ช้อนนะครับ ตามด้วยน้ำตาลอีก 3 ช้อน แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลช้อนเดียวหรือไม่ใส่เลยก็ได้นะครับ จากนั้นก็ตวงน้ำเปล่าใส่ไปอีก 3 ช้อนนะครับ มันจะได้เป็น 333 นะครับ โอเค จากนั้นปิดฝาครับ แล้วก็ อัญเชิญวิญญาณบาริสต้าให้มาเข้าสิงเราเลยนะครับ ก็คือเราสามารถเขย่า ตามแบบฉบับของเราได้เลย มีท่าเขย่าแบบไหนเท่ๆ งัดออกมาครับ ซึ่ง อันนี้ผมทำแบบ slow motion ให้ดูนะครับ เนี่ยเริ่มจากเขย่าแบบนี้ก่อนนะครับ เริ่ม ใส่ท่าเข้าไปนะครับ นี่ ทำท่าแบบนี้ได้นะครับ <laughs> เขาเรียกว่าท่าที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ เรียกว่าการศิลปะในการ shake นะฮะก็ต้องเรียนรู้กันไปเนาะว่าเราอยาก shake แบบไหนนะครับ ใครที่มี ท่วงท่าที่เร้าใจนะครับ มันก็จะทำให้ดึงดูด ผู้ชมหรือ คนที่จะกินนะครับ แต่อันนี้เรากินเองเนาะชง shake ยังไงก็ได้นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตโชว์การควงนะครับ <laughs> ควงขวด นะ เอาจริงๆเสียเวลาอยู่กับตรงนี้นานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวรีเร็วๆเลยกันนะครับโยนขวดเลยนะครับ ใช้วิญญาณบรูซลีเข้าสิงนะครับทุกคน พอได้ที่แล้วนะครับ จนที่พอใจนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำแข็งมานะครับ1แล้วก็เติมนมลงไปนะครับ เศษ3/4ของแก้วนะครับ จากนั้นเอา Dalgona คาเฟ่ของเรานะครับ บีบลงไปเลย มันจะเยิ้มๆหน่อยนะครับ ทุกคน เอาไปให้หมดเลยทุกหยดเลยนะครับ มันจะหนืดๆเยิ้มๆกลิ่นหอมมากเลยนะครับ ทีนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ มากินกันเลย อย่าลืมหลอดนะครับ เดี๋ยวผมให้ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวขอชิมก่อน สุดยอดนะครับ มาดูใกล้ๆครับ ความนุ่มหนืดเหนียวของกาแฟ Dalgona นะครับ ดูนะครับ layer มันจะแยกกันชัดเจนนะครับ ข้างบนจะเป็นกาแฟหนืดๆนะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นนมนะครับ ตอนจะกินเราต้องคนๆๆให้มัน เนื้อกาแฟมันลงไปข้างล่างด้วยนะครับ จากนั้นก็จะได้ ชิมความหอมหวานของกาแฟเลยนะครับ เรียกว่าไม่ต้องไปที่ร้านนะครับ แล้วก็มีกาแฟ อร่อยๆทานเลยนะครับ มาครับ ชื่นใจ มากๆเลยนะครับ ทุกคนครับ เอาไปลองทำดูนะครับ ใครที่ทำแล้วได้ผลยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการดื่มกาแฟนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย จุ๊บๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย